ทรพี หยุดเดี๋ยวนี้
มีอะไร
ลูกทรพี กล้ากลับมาหน้าตาเฉยแบบนี้ได้ยังไงกันลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้ทำเรื่องอะไรไว้
เทียนมิ่ง ในเมื่อรู้ว่าตัวเองผิดก็รีบขอโทษพ่อซะ
ใครบอกว่าผมกลับเพราะคิดถึงบ้าน
ฮะ
เทียนมิ่งฉันบอกนายแล้วนี่ว่าตระกูลซูกำลังตามหานายเพราะนายก่อเรื่องวุ่นวายทำให้หัวหน้าตระกูลซูเหลือชีวิตแค่เจ็ดวันตอนนี้มีแค่ตระกูลฉินที่ปกป้องนายได้
เนาะ ได้ยินใครพูดมาเหรอ
ก็ต้องจากเพื่อนสนิทฉันสู่คังนะสิ ฉันถามเขามาหมดแล้วล่ะ <laughs> จริงๆไม่ต้องถามก็รู้ นาย ความสามารถของนายพวกเราจะไม่รู้เรื่องไง <laughs> นายรู้การแพทย์สักแค่ไหนกัน
พวกคุณคิดยังไงก็แล้วแต่ผมกลับมาครั้งนี้แค่จะมาเอาของของผมคืน ไม่เกี่ยวกับพวกคุณ
ได้ยินว่าหญ้าวิญญาณเพลิงมีสรรพคุณช่วยเสริมร่างกาย ถ้าพี่ได้กินก็อาจเข้าสู่วิถีวรยุทธ์ได้ พี่เขามาที่นี่เพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
จริงด้วยฉันลืมไปเลยย่านี่ช่วยเสริมร่างกายได้นี่เป็นของที่เทียนมิ่งต้องการที่สุดแต่ว่า อะเทียนเหอไม่เป็นไรนายต้องเข้าร่วมแข่งวรยุทธ์พี่นายต้องยอมให้อยู่แล้ว
ใช่แล้ว พี่ของลูกเลยวัยฝึกวรยุทธ์แล้ว ถึงเสริมร่างกายได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร สู้เอาทรัพยากรทั้งหมดให้ลูกดีกว่า
ใช่แล้ว เทียนเหอธาตุไฟของนายขาดถ้าไม่มีหญ้าวิญญาณเพลิงการฝึกจะอันตรายมากถ้าเบาก็บาดเจ็บสาหัสแต่ถ้ารุนแรงก็พิการถ้าไม่ระวัง อาจถึงตายได้
เทียนเหอถึงต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเราก็จะหาหญ้าวิญญาณเพลิงมาให้ได้ตราบใดที่ตระกูลซูไม่เข้ามายุ่งก็คงไม่มีใครกล้าแย่งสมุนไพรจากตระกูลฉินเราหรอก
แต่ว่า
เอาละเทียนเหอไม่ต้องคิดมากลูกคืออนาคตของตระกูลฉินทรัพยากรทุกอย่างของตระกูลฉินควรถูกใช้ไปเพื่อแก ส่วนไอ้ลูกทรพีนั่นปล่อยให้มันอดตายไปเถอะ
ถูกต้องไอ้คนชั่วนั่นน่ะพูดว่าจะทรยศตระกูลฉินแล้วก็ทำจริงๆเป็นแบบนี้ก็อย่าหวังว่าจะให้เราช่วย
ฉินเทียนมิ่งแกนี่น่าสมเพชจริงๆพ่อแม่แท้ๆของแก ยอมช่วยลูกบุญธรรมอย่างฉันเพื่อเพิ่มโอกาสทะลุขั้นแต่กลับไม่ช่วยลูกแท้ๆของตัวเองพลิกชะตาชีวิต
ช่างเถอะด้วยโชคชะตาของนายไม่มีวันถึงขั้นปรมาจารย์ได้หรอกสู้ยกทรัพยากรให้เทียนเหอดีกว่า
ชาติก่อนฉันยกเตาปรุงโอสถชั้นเลิศให้ฉินเทียนเหอแต่ชาตินี้ ฉันไม่โง่อีกแล้วแบบนี้ การปรุงยาจะไม่มีอุปสรรคอีก
ฉินเทียนมิ่ง ไม่คิดเลยว่านายจะหน้าหนาขนาดนี้ปากบอกว่าจะตัดขาดจากพวกเราแต่ความจริงแล้วก็ยังอยากพึ่งพาตระกูลฉินให้ช่วยเข้าสู่หนทางวรยุทธ์
พูดไม่รู้เรื่อง
เออ พี่เทียนมิ่งผมรู้ว่าพี่ไม่พอใจยาวิญญาณเพลิงสำคัญสำหรับผมจริงแต่ไม่สำคัญเท่าพี่ผมไม่แย่งกับพี่หรอกผมจะเกลี้ยกล่อมทุกคนช่วยพี่ได้ยาวิญญาณเพลิงแค่พี่มีความสุขก็พอ
เทียนเหอไหนพูดอะไรนะให้เราช่วยเขา สมควรเหรอ
เทียนเหออย่าคิดมากเราทุกคนอยู่ข้างลูกนะจริงหลานเธอว่าจริงไหม
เทียนมิ่งฟังเราหน่อยได้ไหมยาวิญญาณเพลิงสำคัญกับเทียนเหอจริงๆนายอย่าแย่งเขาเลยนะ
เข้าใจแล้วยาวิญญาณเพลิงไม่มีประโยชน์อะไรกับผมแต่ว่าในเมื่อพวกคุณพูดแบบนี้แล้วผมรับประกันได้เลยว่าเขา จะไม่มีวันได้มัน
ไอ้ทรพีแกพูดอะไรพูดอีกทีสิ
ไม่เชื่องั้นพรุ่งนี้คอยดูให้ดี
ฮะชิงหลานไม่ต้องตามหมอนั่นน่ะมันบ้าไปแล้ว โม้ทั้งนั้น ยังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอีกฉันว่านะควรให้ตระกูลซูจับมันมาทรมานให้หนักให้รู้สำนึกสักบ้าง
ใช่แล้วไอ้ลูกทรพีนี่คิดว่าตัวเองเป็นใครกันเนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรมาแย่งยาวิญญาณเพลิงกับเทียนเหอยังพูดอีกว่าเทียนเหอจะไม่มีวันได้มันไอ้สันดาน
ถึงเทียนมิ่งจะโมโห ก็พูดแบบนี้ไม่ได้
ช่างเถอะปล่อยให้เทียนมิ่งเจอปัญหาจะได้ดัดนิสัยถ้าแย่สุดจริงๆฉันจะไปขอหัวหน้าตระกูลซูให้ยกโทษให้เขา
ไม่แล้ว พลังกลับมามาก เพียงพอให้ฉันใช้เวทเซียนขั้นสูงแล้ว ตามมาตรฐานวรยุทธ์ของโลกนี้ ตอนนี้ฉันเทียบเท่าปรมาจารย์แล้วคือระดับที่สามารถปกครองดินแดนหนึ่งได้ แต่ว่า ร่างมนุษย์ธรรมดานี้ ยังถ่วงความเร็วในการฝึกมากไปดูท่าพรุ่งนี้ต้องหาเวทขั้นสูงกว่านี้ที่งานประมูลให้ได้เลย ไร้ค่าไม่ได้เรื่องสักคนหายไปทั้งวันทั้งคืนแม้แต่ตัวคนก็ยังหาไม่เจอ
ที่รักคะฉันผิดเองถ้าวันนั้นฉันเชื่อที่คุณฉินพูดแล้วก็ทุกอย่างคงไม่เป็นแบบนี้
ไม่ใช่ความผิดคุณหรอก ไอ้หรือว่าโชคชะตาของฉันซูหวิงเจียถูกกำหนดให้เป็นแบบนี้จริงๆ พรุ่งนี้มาหาฉันที่งานประมูลเมืองเจียง ครับคุณฉิน
พ่อคะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
พ่อเองก็ดูไม่ออกแต่คงเป็นฝีมือของคุณฉินแน่นอน
ฝีมือเหรอนี่เป็นวิชาเซียนใช่ไหม
อยากจะบอกแต่ยังไงก็ตามคุณฉินนะต้องเป็น คนที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปจนไม่อาจจินตนาการได้จึงสิอีบัวก่อนหน้านี้ลูกบอกว่าลูกสืบได้ว่าคุณฉินเป็นลูกชายที่ถูกตระกูลฉินทอดทิ้ง
ใช่ค่ะพ่อตระกูลฉินไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาและเหมือนจะเข้าข้างลูกบุญธรรมจนทำให้เขาต้องออกจากบ้านนะคะ
คนตระกูลฉินบ้าไปแล้วหรือไงมีเซียนอยู่ในครอบครัวแท้แต่กลับไล่เขาออกไป
ตอนหนูได้รับข่าวก็แทบไม่เชื่อเหมือนกันคงเป็นเพราะคุณฉินใส่ใจกับความสัมพันธ์มากเลยอดทนกับตระกูลฉินมาตลอดแต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวถึงได้ตัดขาดนะ
<laughs> ดีดีดีความโง่เขลาของตระกูลฉินคือโอกาสของตระกูลซูเราพรุ่งนี้เรียกสมาชิกตระกูลซูทั้งหมดไปสนับสนุนคุณฉินและฉันจะประกาศต่อหน้าทุกคนว่าจะตัดขาดทรัพยากรฝึกวิชาทั้งหมดที่เคยให้ตระกูลฉินซะ
ค่ะ
ครับ
นี่คืองานประมูลสูงสุดของเมืองเจียงเหรอครับพวกตระกูลใหญ่ๆมาเพียบเลย
เทียนเหอไม่ต้องกังวลตระกูลพวกนี้เทียบตระกูลฉินเราไม่ได้หรอก
แค่ตระกูลซูไม่ออกหน้าย่าวิญญาณเพลิงก็เป็นของเราแน่
ใช่
ขอบคุณพี่สาวทั้งสองขอบคุณครับพ่อแม่ผมดีใจจริงๆที่ได้เป็นคนในครอบครัวนี้
<laughs> โถเด็กคนนี้พูดอะไรแบบนั้นลูกคือลูกของพ่อแม่พ่อแม่เอาใจก็เป็นเรื่องธรรมดา
พ่อแม่พี่สาวทั้งสองนั่นไม่ใช่พี่เทียนมิ่งเหรอ
นี่ฉินเทียนมิ่ง ในที่สุดก็รู้ตัวผิดว่าผิดแล้วมาขอร้องพวกเราสินะ
คุณว่าไงนะ
ฉินเทียนมิ่งเลิกเสแสร้งได้แล้วนายมาที่นี่ก็เพราะกลัวตระกูลซูแก้แค้นเลยตั้งใจมาขอให้เราช่วยใช่ไหมเป็นยังไงเมื่อคืน คงกลัวจนหลับไม่ลงใช่ไหม
น่าเบื่อ
ลูกทรพี ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้ง คุกเข่าขอโทษเดี๋ยวนี้ฉันยังพอไปขอร้องหัวหน้าตระกูลซูให้ได้ ไม่อย่างนั้น
ไอ้แกป่วยก็ไปรักษาไปอย่ามาขวางทางที่นี่
แกจะเรียกฉันว่าอะไรนะ
แกเรียกพ่อแกแบบนั้นได้ยังไง
ทำไมอะ ยายแม่มดแก
ฮะ
จะให้ผมเรียกเขาว่ายังไงดี
นี่แกแก
ดี กบฏงั้นเหรอ ฉินเทียนมิ่งนายมาขอพึ่งบารมีจากตระกูลฉินแท้ๆยังกล้าอวดดีแบบนี้ นายรู้ตัวไหมว่าสิ่งที่ทำมันผิด
ผมผิดตรงไหนที่ผิด คือพวกคุณต่างหากพวกตาบอดทั้งใจและปัญญา
นาย
พี่เทียนมิ่งอย่าล้อเล่นสิพี่รู้ไหมหลังจากที่พี่หนีไปพ่อแม่เสียใจแค่ไหนยังพูดแบบนี้ออกมาได้อีกเหรอ
เฮ้ย
เทียนเหอเป็นอะไรไหม
เทียนเหอเป็นไงบ้างเจ็บไหม
ลูกทรพีแกกล้าตบน้องได้ยังไง
ผมตบพวกเสแสร้งหน้าขยะแขยงตั้งหากล่ะ
ไอ้ลูกชั่วนี่แกบ้าไปแล้วเหรอ
อย่าหวังเลยว่าจะได้รับความคุ้มครองจากตระกูลฉินอีกนายรอดูเถอะว่าพวกตระกูลซูจะจัดการกับนายยังไง
นั่นหัวหน้าตระกูลซูซูหมิงเจียคุณนายซูคนตระกูลซูมาครบเลย
แย่แล้วคนตระกูลซูมาแล้วพี่เทียนมิ่งรีบไปขอโทษพ่อแม่เถอะไม่งั้นคงไม่มีใครปกป้องพี่ได้นะ
ช่วยลูกทรพีคนนี้เหรอเป็นไปไม่ได้แล้วลูกทรพีถึงแกจะคุกเข่าตอนนี้ก็สายไปแล้ว
เทียนมิ่งเลิกดื้อได้แล้วรีบขอโทษเถอะ
คนที่ต้องขอโทษคือพวกคุณแต่คุณพูดถูกขอโทษตอนนี้ก็สายไปละ
ได้ได้ได้ ถึงขนาดนี้แล้วยังพูดโอ้อวดอีก ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว
ฉินเทียนมิ่งคราวนี้ แกตายแน่
หัวหน้าตระกูลซูซูหมิงเจียพร้อมลูกหลานตระกูลซูขอคารวะ คุณฉิน
คารวะคุณฉิน
ฮะ
ห้าสิบล้านรับประกันชีวิตเขาเจ็ดวันข้อตกลงของเราจะจบตรงนี้
ไอ้คนหลอกลวงอย่าหนีนะ หลอกเอาเงินตระกูลซูห้าสิบล้านคิดจะหนีเหรอ
หมิงเจีย
พ่อพ่อฟื้นแล้ว
นี่ นี่ เป็นไปได้ยังไง หมอเทวดาซุนคุณบอกว่า
เป็นไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้แน่
พระเจ้าหรือว่าเขาไม่ใช่พวกต้มตุ๋นจริงๆ
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ ฉันได้ยินหมดแล้วพวกเธอ โง่จริงๆทำไมถึงไม่เชื่อเขา เงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเพื่อแลกกับชีวิตของฉัน ฉันว่ามันคุ้มเกินคุ้มด้วยซ้ำ
พ่อคะ
เออพวกเรา
ส่งคำสั่งลงไป ระดมกำลังทั้งหมดของตระกูลซูไว้ในเจ็ดวันต้องหาหมอเทวดาคนนั้นให้เจอต่อให้ ต้องพลิกแผ่นดินทั้งเจียงหนานก็ต้องหาให้เจอ
เป็นอะไรชิงหลานวันนี้เธอดูเหม่อเม่อใจลอยตลอดเลย
ฉันแค่เป็นห่วงเทียนมิ่งน่ะเขาไม่มีเงินติดตัวไปเลยออกจากตระกูลฉินไปแล้วต้องลำบากนอนริมถนนแน่
นั่นน่ะเป็นกรรมของเขาเองแค่คุกเข่าขอโทษเทียนเหอทุกอย่างก็จบแล้วแท้ๆแต่เขาดันดื้อดึงเองแล้วจะโทษใครได้ล่ะ
คุณครับรบกวนหน่อย
เคยเห็นคนคนนี้ไหมครับ
เออไม่เคยเห็นนะคะ นี่มันยุคไหนแล้วยังใช้ภาพวาดตามหาคนอีกไม่มีรูปถ่ายหรือไง
เคยเห็นคนนี้ไหมครับ ไม่เคยเห็นน่ะ
เดี๋ยวนะ พวกนั้นเหมือนคนของตระกูลซูเลย
ตระกูลซูเหรอมหาเศรษฐีแห่งเจียงหนานซูหมิงเจียแห่งตระกูลซูเหรอ
ตระกูลซูมีอำนาจล้นฟ้าซูหมิงเจียยังเป็นประธานสมาคมผู้สนับสนุนวรยุทธ์แห่งเมืองเจียงด้วยทรัพยากรส่วนใหญ่ที่ตระกูลฉินเราใช้ฝึกวรยุทธ์ก็ได้รับสนับสนุนจากพวกเขาทั้งนั้นถ้าทำให้พวกเขาเมตตาได้ล่ะก็ไม่ใช่แค่เทียนเหอ ทั้งตระกูลฉินของเราก็จะได้ประโยชน์มหาศาล นี่ชิงหลานรีบไปสืบมาหน่อยว่าตระกูลซูกำลังตามใคร
อ๋อ นี่ นี่มัน
ชิงหลานเจอแล้วเหรอ
จากการสืบเบื้องต้นเศรษฐีซูได้ชีวิตคืนเพราะหมอเทวดาคนนั้นช่วยแต่ก็อยู่ได้อีกแค่เจ็ดวันถ้าหาหมอวิเศษคนนั้นไม่เจอเขาก็ต้องตาย
ชิงหลานเธอไม่ได้พูดผิดใช่ไหม ฉันได้ยินว่าซูหมิงเจียเป็นมะเร็งตับอ่อนโรคนั้นรักษาไม่หายอยู่แล้ว
ฉันเองก็ไม่เชื่อแต่เธอก็เห็นแล้วนี่คนของตระกูลซูตามหาหมอเทวดาคนนั้นอยู่
หมอเทวดาคนนั้นเป็นผู้วิเศษจากไหนกัน คนระดับนี้ ตระกูลฉินเราก็ต้องผูกมิตรไว้เหมือนกัน ต่อไปถ้าเทียนเหอบาดเจ็บอีก ก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว
เรื่องนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ ฮัลโหลสืบเรื่องหมอเทวดาคนนั้นเจอแล้วเหรอ
ครับคุณหนูสืบเจอแล้วหมอเทวดาที่ตระกูลซูตามหาชื่อฉินเทียนมิ่ง
<laughs> ไอ้โยคุณผู้ชายในที่สุดคุณก็กลับมาก่อนหน้านี้เป็นเพราะผมตามไม่ถึงขออภัยด้วยนะครับ
ไม่ต้องแล้ว ขอสมุนไพรชุดเดิมแต่คราวนี้
เออ
เพิ่มปริมาณสิบเท่า
สิบเท่าเหรอคุณใช้เวลาแค่วันเดียวก็หาเงินมาได้สิบล้านแล้วเหรอ
ทำให้ฉันเสียเวลานะ
อ๋อครับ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 แต่จำนวนที่คุณต้องการเนี่ยมันเยอะมากเลยคุณต้องติดต่อท่านอาจารย์หูก่อนรอสักครู่นะครับเฮ้ย <laughs>
ไม่ใช่มั้ง ทำไมถึงเป็นเด็กหนุ่มแบบนี้ล่ะ
<laughs>